มันมุดโคลนนะครับท่านผู้ชมมันเริ่มออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับนี่ปลาช่อนตัวโตเลย ครับมุดโคลนออกมาแล้วนะครับ เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม ครับเรามาดูผลงานของเรานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่บิ๊กกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชม นี่โลสองขีดโอ้ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม นี่โลพอดีเลยหนึ่งโลพอดี อ่ะทีมงานไซออน <laughs> ยกสองนะครับท่านผู้ชม สามินลงคิปเปอร์เนาะ นี่สามินลงคิปเปอร์ น้ำแห้งแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว ครับเราไปครับผู้ชม <laughs> ยกสอง ครับเราไปลุยต่อนะครับท่านผู้ชม น้ำแห้งแล้ว นะครับ อิ่มมื้อมื้อเที่ยงอิ่ม มื้อเที่ยงนะครับมื้อเที่ยงอิ่มนะครับ อร่อยมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาเรานะครับ ว่า น้ำจะแห้งหรือยังนะครับท่านผู้ชม ไปไปกันเลยครับ โอ้แห้งแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยก โอ้โห <laughs> สุดยอดสุดยอด
มาแค่ไปอ่ะ
อะ
ตัวน้อยไง
อะ
มีแค่มันกลับไปคนนั้นนะ
ครับเรามาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชม เรามาดูช็อกเกอร์นะ โตมาก ตัวบิ๊กเลยนะครับนี่
ไปไว้จีให้แมว
อะ
ไว้จีให้แมว
นั่นก็
เอาผู้เห็นมัน
จีฮือแมวได้สบายมาก แม่เหมาไปจีฮือแมวอ่ะ
รถกับเบรกก็ได้ก่อนนี่
เออ จีฮือแมวอ่ะ จีมันหมอตาย เอามา เฮ้ยแม่ มีแต่ช็อกเกอร์นะครับท่านผู้ชม ดู เยอะมาก ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ช็อกเกอร์ เอาสืบสานลงจับปลา <laughs> ตันไหมครับอ่ะ ตันเอา มันต้องหิงอะฮะ เนาะ เนี่ย โอ้มูลละมูลละ ต้องหิงตัก เอออันกะ <laughs>
ไม่ซักมันที่นี่อ่ะ เออ พอมันไหลขึ้นโดยหน้ามาบนคงมันก็หนักอ่ะ
ทีนี้ก็ไล่ตักปลานะครับท่านผู้ชมมาละมาละไหลมาละซึบ รอตักเอา เออลวกเนาะ มุนว่ะ จริงน้ำมันก็มีไม่มากนะท่านผู้ชม แต่ โคลนมันลึกนะฮะ มาตันมานี่ มุนไม่เหี้ยเออ <laughs> มาตันมัน ฮะ ไปมันได้นี่ นี่นะครับช็อกเกอร์ โตมาก สุดยอดด้วย ตอนนี้น้ำแห้งมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ เรามาดูปลานะครับท่านผู้ชม นี่ขึ้น โอ้ เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม ปลาก็พอมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ซ่อนใน ป่านี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม ก็พอมีอยู่นะครับปลา ปลาดุกปลาดุกนะขนาดละ
ถ้าน้ำมันไหลขึ้นหน้ามันเจ้า
ปลาดุกนะครับท่านผู้ชม ปลาดุกอุ้ย ไม่ทันมัน เป็นโคลน นี่
อันอย่างกันแน่
ตันมันเนาะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ นี่นี่นี่ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยฝ่ามือเนี่ย นั่นแหละหันหัวเนี่ยฮะ ตันมัน <laughs> ไม่ทันมันนะครับท่านผู้ชมมัน มัน มุดโคลนนะครับ นี่ขึ้นมาบนมะ
แอนเนี่ยอย่างโอ้บ่แป้
มันมุดขี้เปอะ ช่วงนี้น้ำแห้งแล้วนะครับท่านผู้ชม ลองดูปลาที่เราได้ นี่ นี่นะครับ
อะไร
อะไรก็มีนะครับ
ไหนปลา
ปลาฮะ
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่
อะไรมีโอ้นี่ปลาช่อนนี่ตัวโตเลยนะครับท่านผู้ชม เกือบโลนะครับนี่ โอเคอยู่มา
ไปล่างก่อน
ปลามันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมแต่มันตัวโตมาก ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นั่นนั่นนั่น
โอ้กระจาย ตักไปเลยตักไปเลยพุ่นน่ะ
โอ้นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ย ปลาดุกเนี่ย
เอา
เออเออละเนี่ยเนี่ยเออปลาดุกใจ
ได้สักครับตัวกี้
ได้แล้วเหรอ
อ่ะช่วงนี้ปลาขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ว่างที่อ่ะ
นี่ ปลาดุกปลาดุก โอ้โตอยู่นะครับตัวโตโตอยู่ นี่นะครับนี่ปลาช่อนตัวโตเลย ครับมุดโคลนออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบุระบุระเซฟบุระ บุระ
เล็บแล้วอันนั้นก็มีนะบุญบุญ
นี่ เนี่ย
นี่เนี่ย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 อย่างนี้ก็ได้
มันมุ่นขี้เปิด เปิดขึ้นบอนะ ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดปาดเอาอย่างปาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่างนี่จงไม่ซื้อกันมั้ง
<laughs> ไหนดูพี่บิ๊กก่อน
เอาจงมาเลยโอ้เจอก้อนมึงตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหน น้ำล้างก่อน โอ้
พี่บิ๊ก
ตัวนี้สุดยอดนะครับท่านผู้ชมพี่บิ๊กเลยนะครับท่านผู้ชมดูโอ้ <laughs> ไอ้
พี่บิ๊ก
บิ๊ก
ในนี่ก็มีนะพี่บิ๊กอ่ะ
เปอร์
ดอก มากบิ๊กดอก โอเค
น้อยเย็นน้อย
เย็นนี้ไม่ตัว
<laughs> ไปเย็นหน่อย อะไรเล็ก
มาปล่อยจุก
โอ้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
รับมา
ว่าจะไม่แอนก็จะ นี่ก็จะฮักเกียข้าจะเขาจะฮัก
<laughs> นี่เราได้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่กัน อยู่ นี่ก็แพ้ละ
โอ้อันนี้ก็บิ๊กเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ต้องหอกไว้ตีเลย ต้องหอกต้องหอก
เอาใส่เอาใส่ ซุปใส่ไว้ในเลยอืมจุ่มไปเลย
เอาจุ่มไปเลยเนาะ บ้านเห็นกระชัง
แต่ว่าในนี่ ถูกไหมเดี๋ยว
ปลามันมุดโคลนนะครับท่านผู้ชม ต้องรอครับวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันให้ปลามันออกมาอีกทีหนึ่งครับ แล้วเราก็จะมา จับอีกทีนะครับท่านผู้ชม
ห่างกันเหงา
ปลามันมุดขี้เปอะ มันมุดโคลนนะครับท่านผู้ชมมันเริ่มออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับนี่ปลาช่อนตัวโตเลย ครับมุดโคลนออกมาแล้วนะครับ ไหนวะ
ใช่
ตัวใหญ่ไหมเหรอ โอ้มีแต่ปลาช่อน
ก่อนนาละ
ปลาดุกปลาดุก
โอ้มีแต่ปลาดุก
กันนั่นน่ะถึงบอกเอาหิ่งไอ้แอนมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาหน้ามาครับ
ไม่เงี้ยดิก
เอ็มเทหมดเลย
เอามันเป็น หลักลุกหน่อย เอาเอาไก่
ปลากระดีกันนักนะ โน่
นี่ปี
หัวแบ่งแดดเดียวเห็นหม้อเนาะ
ทอดอ่ะ เนาะ
ทอดนี่มันให้อุ้ยสมไปขายกานะ
เคาะน้อง ได้สองตัวก็หาไปเอามือ
หอยเวอร์กับหอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่ โอ้
ปลาช่อน
เนี่ยปลาดุกนะ
แอนสวัสดิ์ สวัสดิ์ซากขึ้นครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันออก
ลาวอ่ะ จกมาบนมันบอง เป็นกีบกีบขนาด
น้ำสะลง
ปลาช่อนโพ
แม่น
อ๋อ
ปลาเหลี่ยม
เออ เอา
ดู
เอ๊ะติด
เต็มหน้า
ไปตักยัง ใช่อะมันตักมือแม่แล้วมันดิ้นอ่ะ แม่แม่นั่นกำมาเป็นเฟ้อ
ครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ เริ่มค่ำละ เราก็พอได้อยู่นะครับปลานะครับก็แห้งหมด แต่ปลา แต่ปลาก็ยังยังหาไม่หมดนะครับท่านผู้ชมมันมุดโคลนนะครับ ต้องพรุ่งนี้ อีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมปล่อยให้ปลามันออกก่อนนะครับ ก็จะมีเยอะอยู่นะครับที่มันมุดโคลน ที่มันมุดโคลนอยู่นะครับท่านผู้ชม วันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูปลาที่เราได้นะครับท่านผู้ชม ว่าจะโอเคไหมจะคุ้มไหมห้าพัน <laughs> นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ตักน้อยตักใส่
นี่นะครับ แห้งหมดแล้วนะครับแต่ปลาก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมปลาช่อนมันมุดโคลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู ผลงานของเรานะครับที่ได้วันนี้นะครับ
เดี๋ยวไปบอก
ครับเดี๋ยวเราจะย้ายปลาไปทางโน้นนะครับท่านผู้ชม
เมียนั่นมันเอา
ย้ายปลาไปทางห้างนานะครับ
เขาเขาเอานี่มาเนี่ย
นี่ ตัวโตมาก
อืมมาเทมาเทเดี๋ยวเอาไปพุ่นแบ่งกันง่าย ง่ายไปแบ่งไป
นี่
เกาะเทกันตรงนั้น
เอาสุกมาเจอกันเนี่ย อุ้ยเจ็บเป้
นี่ตะกร้าใหญ่เพิ่มดีครับ
เอาสองอันค่ะ
มาดูนะครับ ก็พอได้อยู่ครับท่านผู้ชม
พอก่อนเข้าโต๊ะกัน นั่นน่ะปลาดุกออกแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ ต้องใส่กระชังกัน
มันว่ามันดิ้นมันว่ามันดิ้น
นะ
ให้ใส่กระซังนี่ของหอ
เอาแต่กระสังมันแน่ว่า
หอเพราะว่ากระซัง
เทใส่กระชัง
มันน้อยอยู่
อุ้มไปได้อยู่นะ
นี่หรอ
เนี่ยกระชังเนี่ย ช่วยอันหามไปได้นะหามสองคนได้อยู่ใส่กระชังใหญ่นะ
เอาไหนนั่นน่ะใส่นี่
ปลาดุกตัวนี้อ่ะ
ตักใส่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะอุ้ยสมอยู่นี่
แต่ก่อนเอาปลาดุกตัวนี้เอา
ระวังความไปโบ้ไว้ตอนนั้นยุ่ง
หัวเนาะ
เอาไหน
โล่เลยไปพูดเนี่ยยุ่งเลยอ่ะ
โอ้ดีแล้วจ้ะเออ
เออ
แต่มันเดี๋ยวก็เก็บไปตอนมันตกแล้วนั่นนะ หืม เอาละ
อืม
ก้อยก้อย
นั่นเกิดที่สวน
เมานี่
ไปไปหลานใกล้น่ะปลาดุกนั่นน่ะ
ใส่มาเนี่ย
ปลาดุกนะ
ปลาดุกจะเยอะกว่าปลาช่อนนะปลาช่อนส่วนมากจะตัวโตๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
ปืดมาเลยฮะ
หืม
ผมไม่เนี่ยอยู่นี่ละอยู่นี่ละ เอานี่มา
<coughs>
อืม
ปลาดุกอันตรายนะครับท่านผู้ชม
เอาเอาเอานี่มุดอมได้ค่ะ
เลยเอาคนละ
อืม อืม
ฮะ ภาษาอะไรกุ้ง อะไรเอาสั่งใส่กระสังเลย
โดดใส่
มาเป็นอย่างอะไร
มาทางเพศนะมา <laughs> อันตรายทั้งหมดอ่ะ
เอาใส่นี่เลยเอาเอากระสัง
เออ
<laughs> เออวางเนี่ย
ใส่นี่เอาใส่กระสังใส่นี่เดี๋ยวหาหิ้วหูไปกระสังใส่เลยเดี๋ยวหิ้วหูไป
เออ เออเนี่ยนะ
เออนั่นนะ
เออ
มันถึงว่าเอา
โอ้
มันมีหูมันมีหู
อ่ามีไม่หู
ใส่หมวกอีหยังได้หมวกเพื่อ
จะมีจะ
อ้าวไปตบ
ไปตบนะตบสิ่งอย่างเนาะ
เนี่ยไปเลยเออ
เอาอย่างสักอย่างเลยนั่นน่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ตัว
มีขมุดแต่แต่กะ
เดี๋ยวไป
มันน่ากลัว
เอาถอกใส่หันดีเลยครับ
ดูเดี๋ยวก่อน
เอาถอกใส่นั่น
ได้มาได้
ปากเนี่ยปากเนี่ยใส่กันยก
โอ้ยมันหนักเดี๋ยวจะยกไปจะได้อ่ะ
ฮะ ยังนักอยู่กันน่ะ
หนัก
เอาเท
แบ่งเนี่ยมันเนี่ยไม่บอก
เดี๋ยวใส่กุยใส่กระสังแล้วใส่กระสังจับปีแล้วใส่กุยแล้วไม่หาม
กำกำ
โอ้
พอก่อนพอก่อนพอก่อนลองปืน
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก โอ้
ก่อน
เออ ไปทิ้งกับทีมีแห้งยอกก็เออกันเลยยอก
<laughs>
เอออย่างนั้น
โอ้ใส่กระสังแล้วบ่
โบยอะตัว
โอ้
โลดใส่กระตังเลย
โอ้ย
เอาปลาลิมหลวง
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
เอาตัวหลวงกันเนอะ
อยู่หันตัวนะตัว
พอได้อยู่นะครับท่านผู้ชมคุ้มอยู่
ลุกลุก
ห้าพันนี่คุ้มอยู่
ตีนเต้เข้าไป
อะไรไม่รู้
เออมันกล้า
ห้าพันคุ้มอี
<laughs> มาคุ้มไหม
โอ้โอ้เสียเส้นกี่ตัวนะก็น้อยท้ายแล้วนี่
หลวงแล้วแก่งจะโนส้มเนาะ
ตำน้ำพริกปากอ่ะ
โอ้
นี่กระโดดเจ็บด้วย
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้
โอ้โอ้
อ๋อ
ใจใจใจเอาดิเอาดิ
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ไอ้
หนิงนี่ หัวมันซุกหนิง
ใส่นี่
โอ้หัวมันซุกหนิง้
โอ
ใส่นี่
มัน
โอ้โลด
เอาเนี่ย
นั่นถึงว่าเอ๊ะแล้ว
โอ้ โอ้ไปตำน้ำพริก
หนอกมันเอาหัวซุกหนิง
ปัจจาปัจจาดักเนาะไปซุกทั้งหัวนะ
เอาเอา
โอ้พอ
อี มันลุยเข้ากันนะ
ปลา หลายนะ
ใส่ใส่ลูกเอายกถังไป
เฮ้ย
ท่านปลาดุก
ได้กะ
เฮ้ยยาย เอาไปดักทั้งหัวมันถึงลุยเข้าใส่กัน
เออ
ไปเย็น <laughs> ไปเย็นกระด้างกระเดอะ
ปลาดุกอ่ะปลาดุกหันตัวละ แม่ไปตักปลาน้อยก่อนหอก ปลาดุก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 
นี่
นี่เอ๊ะ
เตะเข้าใส่
โอ้
ลิ้นก็ลิ้นลงซะ
ปุ้งไปซื้อปะปุ้ง
คุณมีน้ำนะ
เออ
<laughs> ปลาดุกนักกว่าปลาหลิม
แหมคนไหนเอาใส่เฟ่นะใส่นี่ที่นี่ว่ะ
ใช่นี่ พอปังเหรอใช่นี่
ก่อนปลาลิมลวงลูก
โอ้นี่พี่บิ๊กเอาไว้ตำน้ำพริก
เอานี่ไปเนอะ
<laughs> พี่บิ๊กเราไปตำน้ำพริกนี่โลกว่านะครับท่านผู้ชม
โก้ถังไปนี่
บิ๊กกว่าเพื่อน
เลี่ยมเลี่ยมอันนะ
เดี๋ยวก่อนมาเอากัน
โอ้กิโลนี่
โอ้ตัวเจ็บเป้นะ
แม่กลับมา มาเดี๋ยวกลับมาเอา
เอาจะไม่ซอยหรอ
บอกเขาว่าตีกลับมาเออ
เอาไปกระบอกดิ
อ่ะเราขนปลาเข้าไป เก็บ
มันได้หลายเหมือนกันนะ
ก็พอได้อยู่นะครับท่านผู้ชม
ไปทางไหนแหมผู้เอาหน้าไป
โอ้ยำร้อยน้อย
มาเอาไหมยัน
เดี๋ยวมั่มเรา
มันมาเก็บมันก็ได้ของเราได้ป่าแล้วไปสน
โอ้ ได้ครับเสียงเหรอ ได้เสียงเนาะ ครับตอนนี้เราก็กลับไปที่ห้างนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาลืมอีกที <laughs> พรุ่งนี้ค่อยมาสูบอีกครั้งหนึ่งปลามันจะลงมานะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้มันจะมุดโคลนนะครับ แล้วก็มุดโคลนตาม ตามกอหญ้านะครับ นี่เยอะกว่าเพื่อนนะครับนี่ ท่านผู้ชมนี่ตะกร้าหนึ่งนะครับพี่ <laughs> ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์หนึ่งตะกร้านะครับ นี่เอาไว้นี่อ่ะ นี่ แม่นี่ไปบ่นี่เปิดติ้วนี่ไป
ไปเลยนี่แม่จะติ้วนะ
ฮะ
ไปเลย
ครับเรามาดูผลงานของเรานะครับท่านผู้ชม
มาใกล้ไม่กลัวปลาดุก
มีบิ๊กกี่ตัวสองตัว
เออระวังเอามือเท้าดอก
สองสามตัว
หลายก็สี่ห้าตัวในตัว
เนี่ยตัวบิ๊กเลยเปิ้ลอ่ะ
บิ๊กบิ๊กอันเรา
เออนี่นี่นี่บิ๊กกว่าเพื่อนนี่
เอาลงหนอกหลุมนี่ก็ได้แล้วอ่ะ
เอาเซซ่าค่ะ
ไปซ่าก็ได้ซ่าข้างหลัง
นี่บิ๊กกว่าเพื่อน
น้องน้องน้องมัด
นะโอ้โอ้น้อง
นี่ล็อกนี่ล็อกตีไอ้
ถอยน้อง
น้องดื้อฮะแล้วคือไอ้ทายกัน
มัดนี่ล็อก มานะ เนี่ยล่ำโลนะ
มัดโชว์หน่อย
ประมาณโลมาถึง
เนี่ยประมาณโลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเบ็ดกำหนอ
เออแต่คือกันนะ
เอ้ย
ตวบหนอ
เอาเอาเอาจ้างมัดจ้างมาแล้ว
เออจ้างมาจ้างลูก
เอาจ้างมันนั่นนะอันใดบิ๊กละเปิ้นอ่ะ
ลองดูแล้ว ลองดูแล้วครับ ท่านผู้ชมนี่บิ๊กกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ อ่าลองแล้ว
โลถึงอ๋อ
น่าจะโลกว่า
โลไป นั่นไปแต่
โลสองขีดนะครับท่านผู้ชม นี่ มัดวางกัน ครับโลสองขีดเอ้าไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม
แล้วไอ้ เอา
ลอง
ทางล่างนั่นยังลูก
หนึ่งโลสองขีด
เนี่ยเออตัวนั้น
เออตัวนี้ นี่ประมาณโล
ประมาณพอๆกันเนาะ รุ่นกัน
ไหน
ก็แปดขีด
เออ
จ้ะ
อันนี้
ตัวนี้ประมาณโล
คือเนาะ
โลไปหน่อย
ตัวนี้โล
โล
โลพอดี
พอดีเลยหนึ่งโลพอดีนะครับท่านผู้ชม
พอดี แต่นี่
ตัวนี้บิ๊กกว่าเพื่อน
ตัว ไอ้ซื้อจะเอาได้ก็เออ
ได้ได้ได้นี่ก็ประมาณเก้าขีด
แปด
เก้าขีด
แปด
โล
โอ้ของมึงเต็กนี่เก่า
อ่ามาแล้วเก้าขีดนะกะจับพอดีเลย
ตัวปลาดุกนะ
อืม
สัตว์
มีละก้าไอ้ ปลาดุกตัวนี้เออ
อันนี้ประมาณแปด
ว่ามีตัวใหญ่อยู่หรอ
นี่เหรอ
ฮะ
กันเอาน้ำใส่เนี่ย
ล่างแล้วยังน้อยล่างถังแล้วยัง เดี๋ยวปลาลิมใหญ่ใส่อ่ะ
เกล่ำได้นะมันเสียถังนี่นะ
ถือว่ากับพอนักตัวได้เลย เนาะ
มันเออมันแค่นี้เลย
แต่ป่ามันตัวใหญ่ ปอปอกับนั้นว่าน่ากะเนาะ
ป้านี่
เจ็บ ปอปอกับนั้นว่าน่ากะ เนาะ
มีแอมอยู่
ปอปอก็บอกกับนั้นว่านั่นอ่ะ
ถ้าเป็นบ่อถ้าเป็นน้ำ
นี่เหรอมัด
เหมืองเข้าอีนะ
อืม
คัดเลยเสริม
มาน้องไม่ได้
จะได้นัก
คัดหลิมเชะเชะเชะเลย
นี่อันนี้ประมาณแปดขีด
เออ
มันมีลีลามัน
นี่อย่างกี่ขีดอ่ะ เครื่องไปอ่ะเนาะ
ไอ้หญิงไงมันคุดอ่ะ
เทน้ำมาก่อนนี้กัน
เครื่องไป นี่บิ๊กแล้ว
ตัวนั้นตัวไหนกิโลครึ่งตัวไหน
กิโลสองขีด
กิโลสองขีดตัวบิ๊กเรากลัวเพื่อนอ่ะ
ร้องไห้ ทั้งเหนียว เล่นแต่เป็นแล้วล่ะ น่ารักจังเลย อาหารเปิดมีเพื่อนเล่นละ ตุ้ยนุ้ยเหมือนกันเนาะ
นี่ตัวนี้ปลาลิม
นี่มันเจ็ดขีด
เอ้ยสลัดเขาไปตรงเงา เออตัวเงาอย่างตัวมันปลาสลากนะ
เดี๋ยวเรามาคัดปลาช่อนนะครับเออนี่ประมาณโลนี่ หนึ่งโล แปดเก้าขีดเก้าขีด
เก้าขีด อันไหนมีเนาะ
นี่หรอ
ตัวเดียว
มันอยู่นอกมันอยู่ทางนอก
มาใส่หมวกด้วยมันแดด ใส่หมวกเออกลับบ้านเลยอย่างนั้นกลับบ้านเลย
ปลาดุกนัก ปลาลิมที่มันมุนหมัว
นี่โอ้ปลาลิม
อืม
ปลาหลิมมันตึงมุนเนาะ
ให้ปลาลิมออกเลย
ว่านั่นน้องหัวพอ
หาละ ครับท่านผู้ชมครับบ่อละห้าพันนะคุ้มไม่คุ้มเราไม่รู้นะครับ แต่เราได้ปลาตัวใหญ่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเอาใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ฉลากไม่ทายแล้วคะ